อันต่อไปนะครับเป็นหมวดชื่อเรือในขบวน พายุหะยาตราทางชลมาก
คืออะไรก่อนถนัดเลยพี่จียอนถนัด
คืออะไรก่อน
มี เรือหลวงชื่ออะไรบ้าง
ไม่มีในหัวเลยมันเกินไป
มีชื่อเรือด้วยเหรอคะ
เป็นชื่อเรือหมดเลยครับเริ่มเอกชัยเหินหาว
ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมพึ่งพี่คนเดียวนะ
นะ
ทองขวานฟ้า
ไม่มี
ไม่น่าใช่
อสุรวายุพัก
ไม่มี
กระบี่ปราบเมืองมาร
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไร
นี่มันมีแท็กติกหลอกด้วย
พาลีรั้งทวีป
เฮ้ยเฮ้ยนี่น่าจะใช่
ไงไง
เอาจริงนะไม่ไม่รู้เลยสักอันเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั้นอยู่ใน
สุครีบครองเมือง
สุขีพครองเมืองไม่ใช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 ่
กดแล้วกัน
อ่าสุขีพครองเมืองอยู่ในทศกัณฐ์
ให้หมวดเนี้ยมันจบจบไป
ดีมากเชียร์ สุดยอด
หนูทำเพื่อทุกคน
ดี
สุครีบครองเมืองถูกต้อง
อะไรวะ
ที่อ่านมาทั้งหกอันมีหมดเลยครับ
จริงเหรอ
มีทั้งหมดสิบลำ
โอ้
ต่อให้พี่มีรอยชื่อ พวกหนูก็ไม่รู้ พวกหนูก็ไม่รู้อยู่ดี
และนี่ด้วยความที่เบื่อ
เออ
ให้มันจบจบ
เพราะมันมีต่อด้วยเสือคำรณศิลป์นะฮะครุฑ เตร็ดไตรจักรสุพรรณหงษ์อันนี้เราจะพุ่งกันแล้วแล้วก็นารายณ์ทรงสุบรรณ อ่านะอันนี้เก็บไว้ท้ายๆ